ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ในช่องดิวดิวลักกี้นะเพื่อนๆตอนนี้ก็มาอยู่ในเกม อ่า Treasures of aztec นะคะ หรือว่าสาวถ้ำของเรานั่นเองนะทุกคนวันนี้ก็พกงบมาเจ็ดร้อยนะทุกคนก็จะลองมาปั้นสาวถ้ำดูอีกสักรอบหนึ่งนะด้วยงบเจ็ดร้อยนะทุกคน โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่านะเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวขอ bet สามแล้วก็ auto ไปห้าสิบหมุนนะทุกคนเดี๋ยวลองเชิงดูก่อนแล้วกันนะวันนี้สาวถ้ำจะเป็นยังไงนะ ก็ลองเชิงด้วย bet สามแล้วก็หมุนไป auto ห้าสิบหมุนนะคะเพื่อนๆมาดูกันว่าวันนี้นะคะ ดูแล้วนะสาวถ้ำเป็นไปได้ไหมที่ จะแตกเยอะทุกคน อ่ะลองด้วย bet สามนะทุกคนนะ วันนี้ก็ มาเล่นตามตารางกลุ่ม Golden Time ด้วยนะคะ ไม่รู้ว่าจะปังหรือจะพัง <laughs> อ่ะเหลือประมาณยี่สิบกว่าหมุนทุกคน bet สามนะ แต่ดูจากเชิงแล้วตอนนี้ทุกคนก็ ยังไม่ดูดเยอะเพราะว่า bet น้อย แต่ว่าลายก็เหมือนมาสวยอยู่นะเพื่อนๆนะ ไม่รู้จะสวยได้นานไหม <laughs> ถ้าจะสวยได้นานก็ต้องเข้าคลินิกเลยค่ะแม่ <laughs> เกี่ยวไหมเนี่ย อ่ะเหลือสิบหมุน อ่ะ scatter เมื่อกี้ก็คือลับๆล่อๆนะเหมือนจะเข้ามาแล้วนะเมื่อกี้ ไม่เข้าเฉยนะ scatter เออมาเหลือสิบหมุนทุกคน วิอันนี้สวย เหลือสิบหมุนจ้ะแม่ เดี๋ยวจบ bet สามนะคะทุกคนเดี๋ยว bet อะไรต่อนะเดี๋ยวดูดูอีกทีดูอีกที เหลือสามหมุนกันแม่ หมดรอบค่ะ อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยน bet นะทุกคน bet เท่าไหร่ดีอ่ะมันไม่เพิ่มเลยเมื่อกี้มันลดลงด้วยซ้ำนะเนี่ย <laughs> นะวันนี้พกมาเจ็ดร้อยนะทุกคนอ่ะ bet ห้าแล้วกันนะ หมุนไปจ้ะแม่ ความ bet ห้าทุกคนนะ หมุนไปก็ แตกระหว่างทางที่หมุนไปนี่แตกให้ก็ดีนะ เออสาวทำมาเฉยเลยสวย ก็ยังตามทุนอยู่ดีทุกคน ก็ตามทุนอยู่ดีอะนะ ยังตามทุนอยู่ดีนะแม่นะ ตามหนักมากตอนนี้ทุกคน ทุนเจ็ดร้อยนะ ฟังไม่ผิดนะตอนนี้ ลดลงมาหวบหวบเลยทุกคนนะ สาวท่าเหมือนหิวอะตอนนี้ แต่ไม่ได้เอ็มฉันหรอกนะ ฉันเบ็ดห้านะ <laughs> แต่ก็เร็วอยู่นะทุกคน โอ้ย ต้องเปลี่ยนไปเป็นเบ็ดสูงแล้วมั้งถึงจะแตกหรือยังไง สวย เบ็ดห้าไม่รอดว่ะเพื่อนๆ ไม่รอดค่ะ อ่ะ ยังไง เอา comeback เฉย comeback เฉย โอ้ย เมื่อกี้บอกว่าไม่รอด แตกใหญ่เลย <laughs> แตกใหญ่เลย หมดรอบ ก็ยังอยู่ที่หกร้อยอยู่ดีนะคะทุกคน เดี๋ยว เพิ่มมาเป็นเบ็ดเจ็ดละกันนะ หมุนห้าสิบหมุนก็พอแล้ว โอ้ my god อยู่วนอยู่ที่เดิมทุกคน เหมือนลอยกระทงอยู่ในกะละมัง <laughs> อาการประมาณนั้นเลยทุกคน ไปค่ะ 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 โอ้ ไหลจริงทุกคน ไหลแบบไม่มีอะไรกัน ปึ๊บ มาอีกสิคะ มา สวย สวยอีก ยังตามทุนอยู่นะ ไปให้ทันนะ ไปให้ทันนะ สวยค่ะ ยี่สิบเจ็ดหมุน โอ้ย ไม่เข้า free game จริงๆหรอนี่ นี่เปิดมายังไม่คงไม่ได้เข้า free game เลยทุกคน free game มา free game จงมา เฮ้ย วันนี้ใครเล่นเกมไหนแตกบ้างทุกคนมาแบ่งปันกันหน่อย วันนี้เอาทุนมาเจ็ดร้อยนะทุกคนนะ ตอนนี้เหลือห้าร้อยนะแม่ <laughs> ทุนน้อยก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะทุกคน ถ้าแบบอย่างแม่ดิวเล่นตอนนี้ก็คือทุนเจ็ดร้อยใช่ไหมทุกคน ถ้าสมมติว่าไปเบ็ดหนึ่งร้อยนี่คือแบบเกลี้ยงเลยนะ <laughs> อ่ะ คือทำทุนหนักมาก อุ้ยสิบยกแพงเอาดิ ตามด้วยเคมา สวย สวยๆไป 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 very good ทุกคน แตกนอกอ่ะเสียงหาย แตกนอก <laughs> แตกนอกก็มา สวยครับ สวยครับ ตามด้วยเค อ่ะ เอ ต้องเข้าแล้วลูก ไม่เข้า เมื่อกี้ลายอย่างสวยแล้วค่ะ แบบช่องใดช่องหนึ่งตลอด อุ้ย ตามหนักมากทุกคน เมื่อกี้นึกว่าจะขึ้นนะ ไม่ขึ้นเฉย ตามแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ อ่ะ โอ้โห หน้าฟ้าขั้นหน้าเขียว แล้วมันเป็นยังไงล่ะ มันก็ไม่แตกนะสิ <laughs> มันก็ไม่แตกนะสิ ฟรีกงฟรีเกมก็ไม่เข้านะสิ อีกนิดเดียวหมดทุกคน อีกนิดเดียวหมด แข่งอยู่เหมือนกันนะ สาวถ้ำวันนี้นะทุกคน ปกตินี่คือเบ็ด เปลี่ยนเบ็ดขนาดนี้ต้องแตกบ้างแหละ นี่มันวนอยู่ประมาณนี้ทุกคน ห้าร้อย หกร้อยเนี่ย อยู่ประมาณเนี้ย ไม่ไปไหนเลย ไม่ไปไหนจริงๆนะ มีใครมีเกมแนะนำมาแนะนำกันได้นะเพื่อนๆนะ แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะ อ่ะ เบ็ดเก้าเหลือประมาณสามสิบกว่าหมุนทุกคน จะรอดไหมล่ะ ดูจากทรงนะทุกคน อุ้ย scatter มีแววจะได้เข้าอ่ะทุกคน มาไหม มาไหม มาไหมอะ แตกไปสามสี่ทีก็ยังตามไม่ทันเพราะว่าเบ็ดน้อยเกินนะ ฟรีเกมเข้าให้หน่อยเถอะ เหลือสิบหมุนสุดท้ายค่ะแม่ โอ้ย จะรอดไหมเนี่ย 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 เหลือเจ็ดหมุนทุกคน บอกเลยสาวถ้ำวันนี้ทุกคนนะ ไม่ผ่านเลยแม่สาวถ้ำวันนี้ ไม่ผ่านเลยค่ะแม่เอาไงต่อดีเหลือเท่านี้ bet วัดใจไปเลยไหม ขอ bet เก้าอีกสักรอบนึงแล้วกันทุกคน หมุนไปจ้ะแม่โอ้ย เหมาะสุดแล้ว bet เก้าทุกคน เหลือตัวเดียว scatter scatter มาสิ ขาดตัวเดียวอีกแล้วนะอีกแล้วนะ ให้โอกาสอีกรอบหนึ่งแล้วกัน bet เก้านะ <laughs> เรียกว่าให้โอกาสหรือหมดโอกาสแล้วถึงจะ bet เก้าต่อทุกคน เหลือสามสิบหมุนเอา comeback กลับมาได้แล้วโอ้โห นานเกินไปแล้ว เฮ้ย <laughs> จะรอดไหม โอเคนะทุกคนถ้าหมด วันนี้ก็คือหมดไป จบจบไปนะแม่นะ พรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันอีกทีนะสาวถ้ำวันนี้คือแข็งมากทุกคนอะ หกสิบบาทสุดท้ายทุกคน รอดไหม โอ้ถ้า comeback กลับขึ้นมาได้นี่คือแบบ มันก็แจ๋วนะทุกคนนะแต่แบบไม่รู้ไง อะ scatter อุ้ย เฮ้ย scatter โอ้ my god เหลือสิบสองสุดท้ายทุกคนสิบสองสุดท้าย เออมันต้องอย่างนี้ดิ อืมช็อตสุดท้ายจริงๆทุกคน comeback ได้ไงก่อนสาวถ้ำนะทุกคนชอบเป็นอย่างนี้แหละ สิบสองสุดท้าย เก้าสุดท้าย ถ้าไม่เข้านี่คือพักสาวถ้ำหลายวันอยู่เหมือนกันนะทุกคน สวยอ้าว วายออกอย่างสวยเลยแม่ อุ้ยคูณสิบหกอะดิคิดดู ฟรีในฟรีมาสิลูกมาสิลูก คูณสิบแปดเหลือห้าหมุนทุกคน อ่ะตอนนี้ทุกคนเราแซงทุนไปแล้วเรียบร้อยนะ เอองง งงนะทุกคนรอดได้ไงก่อน แขวนพระอะไรก่อน <laughs> แม่ดิวแขวนพระอะไรก่อนเนี้ย รอดมาได้ยังไงก่อนตอนนี้นะงงนะ ฉันงงมากนะ <laughs> เอาสิแม่ เฮ้ย รอดเฉย โอ เอ็ม จี อ่ะหนึ่งหมุนสุดท้ายทุกคน โว้ว เมื่อกี้เหลือสิบสองสุดท้ายทุกคนระเบ็ดเก้า งงนะ กลับมาเข้า free game รอดเฉยงง ถ้า free game ไม่แตกนี่คือไม่รอดเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ bet ยี่ไปเลยแม่ แล้วก็หมุนไปสักห้าสิบหมุนพอนะ รอบนี้ ไม่รู้จะรอดอีกไหมนะ ต้องรอดแหละ เอ้ยสวยงามทุกคน เออ พอเขาเมื่อกี้เข้า free game แล้วลายก็เริ่มแบบเรียงมาสวยๆแล้วไง <laughs> เริ่มเรียงมาสวยๆแล้วไง ประเด็น เออ มาแล้วทุกคนนะมาแล้วเริ่มมาแล้ว อ่ะ ภายในสามสิบหมุนนี้นะคะ ก็ถ้าจบนะ ก็พอแล้วไม่ไปต่อแล้วนะ <laughs> เฮ้ย ขึ้นมาหลักพันเฉย เอาสิแม่ เอาสิแม่ โอ้โห เมื่อกี้ เหมือนแบบลมหายใจสุดท้ายแล้วเขาแบบปั๊มหัวใจทุกคน เออ เออ มาดิ เข้าฟรีเกมแล้วทุกคน ลายก็ล้างใหม่แล้วนะ ล้างใหม่แล้วนะ <laughs> อ่ะ ยี่สิบหมุนสุดท้ายค่ะแม่ จบแบบสวยๆนะ สาวถ้ำ เมื่อกี้ทุลักทุเลมาก ทุลักทุเลไม่ไหว เอ้ย สิบแปดหมุนสุดท้ายทุกคน ใจหน้าเขียวหน้าม่วงนะ หน้าฟ้า สู้หรือเปล่า เร็ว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 อุ้ย ฟรีเกมห้าตัวทุกคน มาพร้อมกันเลยนะ สวยเกิน หมุนฟรีสิบสองหมุนค่ะแม่ อย่าเข้าจังตังไม่จ่ายไม่เอานะ ไม่เอานะ สาวถ้ำวันนี้คือวอนมาก วอนโดน <laughs> วอนโดนตี วอนโดนตี โอ้โห หน้าฟ้าช่องแรก ขาดหน้าเดียวเท่านั้นเองนะ อุ้ย ถ้าแตกช็อตเมื่อกี้นี่คือแบบมีหงายอยู่นะ มาให้เราเสียดายเล่นๆไง ประเด็น เหลือสามหมุนค่ะแม่ แม่หน้าค้างอ่ะ หลับตาง่วงหมอไปนอนไหม <laughs> เอ้ย สวยงาม จบค่ะ ฟรีเกมคือเกลืออยู่นะทุกคน โอ้โห ดีนะฟรีเกมมันมาเข้ารอบที่เราแบบแตกได้ดีแล้วไง ถ้ามันไปแตกไอ้รอบที่เราแบบเหลือสิบสองสุดท้ายนี่คือแบบ หัวจะปวดอยู่เหมือนกันนะทุกคน หัวจะปวดปวดจะหัว ยังไงไหนเล่าหน้าเขียวมาแล้วว้าว ยังไงไหนเล่าสวยๆไปแม่อะเหลือสองหมุนสุดท้ายทุกคนว่าจบด้วยที่พันห้าไหม พันห้าพี่ว่าไงขออีกสักนิดนึงนะ เหลือขาดประมาณร้อยห้าสิบทุกคน โอ้ my god my god อืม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  อ่ะเดี๋ยวหมุนอีกสักนิดนึงแล้วกันทุกคน ขาดใจมาก ขาดใจ เบ็ดสี่สิบไปเลยแล้วกันทุกคนนะกดเองค่ะแม่ ขาดใจนะ ไม่แตกพันห้านี่คือไม่หยุดนะ ไปต่อแม่ ไปให้สุดแล้วหยุดที่คำว่าหมดไม่ได้ ไม่ได้ อ่ะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตกดให้มันเหลือหนึ่งพันถ้วนแล้วกันนะ หุยหุยหุยหน้าเขียว เจอหน้าเขียวเข้าไปเป็นไงล่ะ อ่ะอีกรอบหนึ่ง กดไปจ้ะแม่ให้มันเหลือหนึ่งพันถ้วนไปเลยนะในเมื่อมันแตกพันห้าไม่ได้ว้าว มาแล้วค่ะสิ่งที่เราต้องการทุกคนโอเคจบจ้ะ ทุนเจ็ดร้อยนะทุกคนแตกมาพันห้านะ โคตรทุลักทุเลมากเลยวันนี้โอเคใครที่ชอบเกมสาวถ้ำวันนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ด้วยละกันนะทุกคน ส่วนใครอยากจะเล่นค่ายเดียวกันก็กดที่ลิงก์ด้านใต้คลิปนะเดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ